ไม่เคยเห็นเขาใกล้ๆแบบนี้เลย ใช่ น่าเศร้าชะมัด เขาต้องรับตัวเองไม่ได้แน่ถ้ารู้ว่าเขาทำอะไรไปตอนนี้ เขาต้องโดนยึดตาแน่ๆ โอเว่นเป็นตำรวจดีตั้งใจทำงาน เขาไม่ควรต้องเจอแบบนี้ โอ้โคตรแย่โดนพิสแกโคไปตำรวจน้ำดีเรา เฮ้แบทแมน เดาว่าสแกโคหนีไปได้สินะ แกหักข้อมือฉันแบบไม่ได้อะไรเลยถ้าวางแผนไว้
He's got plans for you, Batman.
ต้อนรับนายแบทแมนนายกับเพื่อนๆของนาย
You and all your friends.
คืนนี้แหละพวกเราจะหักปีกไอ้ค้างคาว
Tonight's the night we finally break the bat.
เหรอ ก็มาเด เหมือนกลัวไปดีกว่า ท้องฉันให้มอร์ฟีนลดอาการเจ็บต้องใช้เวลาหน่อย คุณชื่ออะไร โหนี่มันเป็นการอัปเกรดอะไรกันเนี่ย หน่วยอากาศยานบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นรถถังได้ เจ๋ง อย่าเข้าไปใกล้ เข้ามาแล้ว ไปไป สวัสดียามเย็นครับคุณเวน ผมหวังว่ารถนี้จะทำหน้าที่ตามที่คุณหวังไว้ บอกตามตรงนะลู
Actually, Lucius, she's a little sluggish.
เซียสเธอดูดาไปหน่อย อ๋อนึกแล้วว่าคุณต้องพูดแบบนี้ ขอเวลาสักครู่ผมจะเปิดฟังก์ชัน Afterburner ให้ออนไลน์ ขอบคุณลูเซียดีที่มีคุณคอยหนุนหลัง อย่าขอบคุณผมเหรอคุณเวน แค่พยายามอย่าพุ่งออกถนนก็พอแล้ว ผมยังมีอัปเกรดเตรียมไว้เร็วๆนี้
พวกเตะเดินแห่งก็อตแธม ฉันมีข้อความบอกแกทุกคน ถึงวายร้ายที่กัดกินอยู่บนลมหายใจของเมืองก็อตแธม ขอให้สนุก พวกนายอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของฉัน ถึงไอ้ขี้ขลาดที่แอบอยู่หลังกำแพงกรมตำรวจแกจะไม่มีทางรอด และถึงแบทแมน ฉันชนะแล้ว กวาดล้างเมืองของแกโดยใช้แค่สารพิษกับคำข่มขู่ไม่กี่คำ นั่นแหละคือการคุ้มครองอันน้อยนิดของแกที่มอบให้เมืองนี้
ยืนยันตัวตนแล้ว
และเมื่อรุ่งอรุณมาเยือน เมื่อก็อตแธมจมดิ่งสู่ความพินาศ และเมื่อฉันทอดสายตาออกไปยังโลกกว้าง ตำนานของแบทแมนจะไม่มีความหมายอีกต่อไป
ขอเข้าถ้ำ
Do I come in the Batcave, start messing with all your stuff?
ค้างคาวของคุณหน่อยได้ไหม ขอพังของเล่นของคุณหน่อยนะ เธอลด ทอนสารองค์ประกอบจนถึงองค์ประกอบหลักได้แล้วนี่
You've managed to reduce the compound to its core elements.
But there's nothing in there that we can trace.
แต่ไม่มีอะไร ในนั้นที่เรา จะใช้วิเคราะห์ต่อได้เลย หรือเรากำลังมอง
What if we'd been looking at this the wrong way?
หาผิดที่
Instead of searching for the toxin,
แทนที่จะ มุ่งไปที่สารพิษ
what if we focus on the manufacturing process?
จะเป็นอะไรถ้าเราโฟกัสไปที่กระบวนการผลิตแทน ทำไมฉันนึกไม่ถึงนะปฏิกิริยาของ
Why didn't I see this? The reaction emits a unique radiation spike.
มันปล่อยเอกลักษณ์ทางรังสีออกมา สแกนทั้งเมืองหาเอกลักษณ์
Run a scan of the city for this energy signature.
พลังงานแบบนี้ มันจะ แสดงให้เห็นว่าส
It'll show where Scarecrow is creating his fear toxin.
แกโคสร้าง fear toxin ไว้ที่ไหน คง ต้องใช้เวลาสัก
It'll take a few hours to bring the satellites into position.
2-3 ชั่วโมงเพื่อให้ดาวเทียมเข้าประจำตำแหน่งเวลาขนาดนั้น
We don't have enough time.
ฉันจะ ไปตั้งเสา
I'll repurpose the antenna at the movie studios.
สัญญาณใหม่ที่มูวี่สตูดิโอ บรูซ
Bruce,
ฉันคุยกับพ่อแล้ว
I spoke to Dad.
ฉัน เกลียดที่ต้อง
I hate lying to him.
โกหกเขา เขาฆ่าฉัน
He'd kill me if he knew I was still in the city.
แน่ถ้ารู้ว่าฉันยังอยู่ในเมือง เขายังคงโทษตัวเอง
He still blames himself for this.
กับเรื่องนี้อยู่เลย เราต้อง หยุดสแกร์โค
We'll stop Scarecrow.
ไป ลุย let's
โ go!
เป้าหมายใหม่ใช้เสาสัญญาณที่ปาเนซ่าสตูดิโอเพื่อระบุตำแหน่งของสแกร์โค จิม
Jim, we've got a way to find out where Crane's working from.
มีทางที่จะสืบ รู้แล้วว่าเคน ทำงานจากที่ไหน ขอบคุณพระเจ้าให้ผมช่วยอะไร เตรียม คนของคุณให้พร้อม
Get your men ready.
ทันทีที่เราได้ตำแหน่ง
Soon as we've got a location, I'll let you know.
ผมจะบอกให้คุณรู้ได้เลย
The missing fire crew's not safe on these streets.
หน่วยดับ เพลิงที่หายตัวไป
I'll start by checking Dixon Dock West.
ฉันต้องเริ่มเช็ค ที่ท่าเรือ ดิกสันดัก เวสนั่นเป็นตำแหน่ง
That was their last reported location.
สุดท้ายที่เขาตอบกลับมา จำไว้ ถ้าแกเจอแบทแมน ตะโกนแล้วพุ่งใส่เลย รับรองไม่มีพลาด นายคิดว่าเขาจะไหวไหม นานๆเขาไม่ไหว แต่เขายังรับได้ หยอเฟี้ยวฉานี่แน่นี่แน่เฮ้ยตีลังกาศอกเอ้ยทำอะไรแต่กระจายไป กระโดดหลบนี่ไงมาดิถีบถีบบล็อกทำอะไรเอ๊ะ ศอกกลับนี่เตะจ๋อหมอ เฉียวจ๋อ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  นี่นี่ นี่ตาเตะกูเหรอนี่แน่จ๋อ หวอ ฮะแค่นี้มีค่านามืออ้วนหรอก ไหน เดี๋ยวผมแก้มัดให้ ชิบ มาลุกขึ้น คุณเป็นไรไหม แบทแมน พระเจ้า คุณจริงๆด้วย เกิดอะไร
What happened here?
ขึ้นที่นี่ รถของเราถูกโจมตี พวกก่อจลาจลมันลากออกเราออกไปทีละคน พวกเราแยกกันไป ถูกเอาตัวไปได้โปรด พวกมันจะฆ่าเรา ผมจะช่วยเหลือหน่วยของคุณ
I'll save your crew.
รอที่นี่ผมจะให้เจ้าหน้าที่ DCPD มารับตัวคุณ
Wait here. I'll get a GCPD officer to pick you up.
โอเค เรียบร้อย ไป มี คนฆ่า
Someone killed, mutilated, and posed a body on Merchant Bridge.
ทำลาย และวาง ศพไว้บนสะพานแช นบิด
If I'm going to stop them,
ถ้าฉันจะหยุดพวกเขา ฉันต้องสำรวจจุดเกิด
then I need to investigate the crime scene for clues.
เหตุเพื่อหาเบาะแส
พันธมิตรช่วยอะไรนายไม่ได้ในคืนนี้แบทแมน ฉันจะจัดการนายให้สิ้นซาก
อัลเฟรด
Alfred,
ผม เจอร่างที่แคทได้บอกเอาไว้
I found the mutilated body Cass was talking about.
แล้ว ผม กำลังหาสาเหตุการ
I'm going to try and establish a cause of death.
เสียชีวิต กำลังเริ่มการประมวลผล การประมวลผลเสร็จสิ้น ผล เลือดบอกว่าสาเหตุการตายคือการกินยาแก้ปวดเกิน
Blood tests reveal the cause of death was an overdose of painkillers leading to cardiac arrest.
ขนาดจนหัวใจหยุดเต้นจากนั้นรอยนิ้วมือของเหยื่อ
Also, the victim's fingerprints have been burned off with acid.
ยังถูกเผาอีกด้วย เป็นการตายที่น่าสยดสยอง ยัง ไม่ใช่แค่นั้น
That's not all.
ดูเหมือนว่า DNA ตัวอย่างจะ
It's as though the subject's DNA has been corrupted somehow.
ได้รับความเสียหาย
There's insufficient information for me to cross-reference the database.
ยังมีข้อมูลไม่พอที่จะหาความเชื่อมโยงกับฐานข้อมูล ผมจะใช้เครื่อง
I'll have to use the deep tissue scanner to analyze the body for distinguishing features and determine the victim's identity.
สแกนเนื้อเยื่อชั้นลึกเพื่อ วิเคราะห์ร่างกายเพื่อหาเอกลักษณ์ระบุตัวตนของเหยื่อ ตามที่ท่านว่าเลยครับ เปิดใช้เครื่องสแกนเนื้อเยื่อชั้นลึก ไหนดูซิ นี่ไง หูข้าง ซ้ายผิดรูป
Deformity on the left ear. Looks like a result of minor ear agenesis, a birth defect.
ดูเหมือนเป็นผลจาก การพิการตั้งแต่ กำเนิด เปลี่ยนการสแกนเป็นระดับกล้ามเนื้อ นี่ไงเจอแล้วแหวนอยู่ในท้อง แหวนแต่งงานอยู่ในตำแหน่งลำไส้ส่วนล่าง
A wedding ring in the lower intestine. The inscription reads, Ophelia.
มีข้อความสลักว่าโอฟิเลีย เปลี่ยนการสแกนเป็นระดับกระดูก ไหนนะ อยู่ตรงไหนวะ เอ้า นี่ไง เหยื่อได้ รับการเปลี่ยนสะโพกเนื้อเยื่อ
The victim had a hip replacement.
แผลยังไม่หายสนิท
Scar tissue hasn't fully healed, so it must have been recent.
ดังนั้น จึงน่าจะไม่นานนี้ อัลเฟรด เหยื่อมีชื่อว่าแอนโทนี
The victim's name is Anthony Lund.
ลัน บันทึก ของโรงพยาบาล
Hospital records show he suffered with alcoholism,
ระบุว่าเขาป่วยด้วยโรคพิษ สุราเรื้อรังซึ่ง
most probably brought on by the breakdown of his marriage.
อาจจะเกิดจากชีวิตแต่งงานล้มเหลว ชื่อ บนแหวน
The name on the ring, Ophelia, his ex-wife.
โอฟิเลีย คือชื่อภรรยาเก่าของเขามีคนเห็น เขาครั้งสุดท้ายในรัฐอาบูเคอร์กีรัฐนิวเม็กซิโก
He was last seen in Albuquerque, New Mexico.
สิ่งผิดปกติคือพวกเขา
What's unusual is that they didn't go missing in Gotham.
ไม่ได้หายไปจากกอตแธม พวก เขาถูกจับ
They were brought here and killed.
ตัวมาที่นี่และสังหาร ทำไม
Why? We need to track down whoever did this.
เราต้อง ติดตามว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ ผมขอแนะนำให้พยายามจับเสียงโอเปร่าน่าสยดสยองนั่นต่อไปครับ มีลางสังหรณ์ว่าจะเป็นเหมือนบัตรเชิญครับท่าน ฉันต้องไป
I'm going to the train yard.
สถานีรถไฟ นิกมากำลังวางแผนอะไรสักอย่าง
Nigma's planning something. He always is.
และเขาต้องทำเสมอ ชิบหายแล้วแบทแมนมา สวัสดีครับคุณนักสืบ ใช่แล้ว ผมเอง ผมคือศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของคุณริดเลอร์ ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณมาถึงก่อนเวลาสำหรับปริศนารุ่นต่อไปของผม ผมเกรงว่ารายละเอียดทั้งหมดของแผนผมต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อนตอนนี้ แต่ผมคิดว่าคงไม่เสียหายอะไรหากรางวัลแก่ความริเริ่มเล็กๆน้อยๆที่คุณแสดงออกด้วยการบอกใบ้หรือตัวอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับปัญหาที่ผมได้เตรียมเอาไว้ โอ้ชิบหายละ จะไหวไหมเนี่ย puzzle ยิ่งโง่ๆอยู่ <laughs> เอาล่ะคุณนักสืบก่อนที่จะเริ่ม คุณกำลังจ้องมองกลไกที่ผมปรับแต่งให้ตอบสนองต่อสัญญาณเรดาร์ที่มีความแม่นยำสูงมากด้วยความงุนงงและไม่เข้าใจสักครู่ผมจะให้รหัสและที่ถอดรหัสแก่คุณอัศวินรัตติกาล แต่ก่อนอื่นผมคิดว่าเราควรทบทวนกติกาสำหรับงานเฉลิมฉลองในคืนนี้กันก่อน อะไรน่ะ คุณทำได้ยังไง ไขปริศนาครั้งแรกของค่ำคืนนี้ได้อย่างไร ทำได้ดีมาก ยินดีต้อนรับสู่สนามแข่งของฉันนักสืบ คุณต้องแข่งให้ครบ 3 รอบในด่านทดสอบนี้ โดยต้องเข้าเส้นชัยก่อนหมดเวลา มานี่เลยคุณนักสืบ มาทดสอบอีโก้โมบิลสุดพิสดารกันเถอะ เตรียมพร้อมไว้เดอะดาร์กไนท์ การทดสอบครั้งนี้มีอะไรมากกว่าแค่ความเร็วนะ มาเหอะ ถ้าไม่ใช่สมองก็ได้หมดอะ ติ๊กตอกคุณนักสืบ ติ๊กตอก อย่าเล่นกันสิครับวัยรุ่น มอเตอร์พังๆคันนี้จะรับไหวไหมเนี่ย ป๊าด ช่างบังอาจ แบทโมบิลเลยนะเว้ย ไม่หาได้ง่ายๆนะเว้ย คันเนี้ย โคตรดูถูกอ่ะ โอ้ยเย็ดเข้น้ำลายเต็มไมค์เลย <laughs> อัศวินรัตติกาลเร็วขึ้น เซลล์ประสาทที่กระพริบและสั่นคลอนเหล่านั้นจะตามทันเส้นทางที่ปรับอัตโนมัติของฉันได้หรือเปล่าเนี่ย ก็มาดิ ไม่รู้ซะแล้วว่าไผเป็นไผ
I'm disabling the Afterburner's failsafe.
ฉันกำลังไปใช้งานระบบป้องกันความผิดพลาดของ Afterburner ฉันต้องเร็วขึ้น
I need the extra speed.
ฉันตกใจมากดาร์กไนท์ มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้ว แกประเมินพลังของแบทโมบิลต่ำไป ริดเลอร์ เรียกมือเข้าคุณนักสืบ นายอาจจะมีโอกาสทำสำเร็จอยู่บ้าง ถ้านายเริ่มจริงจังกับมันน่ะ ยินดีด้วยคุณนักสืบ คุณได้พ่ายแพ้ฉันแล้ว จริงๆนะดาร์กไนท์ ฉันตกตะลึง อับอายขายหน้าแพ้ราบคาบแล้ว ฉันคิดว่าถึงเวลาที่ฉันจะยอมแพ้แล้ว ทำไมคุณไม่ไปต่อล่ะ คุณคิดจริงๆเหรอว่าภารกิจที่ผม เดอะริดเลอร์ออกแบบมามันจะง่ายขนาดนั้น โอ้ อัศวินรัตติกาล เจ้าผู้พิทักษ์ที่แสนดีและไร้เดียงสา แน่นอนว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ถึงอย่างนั้นด้วยความกระหายที่จะอวดเบ่งอย่างไม่ลดละของคุณ ตอนนี้ผมมีข้อมูลประสิทธิภาพหลายร้อยเท่าเกี่ยวกับรถบรรทุกศพพลังจรวดรุ่นล่าสุดที่คุณขับอยู่แล้ว แน่นอนผมจะใช้ข้อมูลนี้เพื่อปรับเทียบความท้าทายของการทดสอบเพิ่มเติม ผมจะพบคุณเร็วๆนี้ นักสืบยังมีอะไรอีกมากรออยู่ มาเหอะไม่เคยกลัว แต่ช่วยพูดน้อยลงกว่านี้ก็คงจะดีนะ ถ้าเจอกันครั้งหน้าโคตรเมื่อยคอเลย <laughs> ไอ้เหี้ย พูดยาวเกิน ไม่มีทางที่ฉันจะร่วมแก๊งกับสแกร์โคร ฉันชอบทำงานกับทูเฟซมากกว่ายันเยอะเลย
เสียงกระซิบหลังจากเรื่องที่อาร์คัมซิตี้ บางคนบอกว่านายเปลี่ยนไป บางคนบอกว่านายเป็นคนฆ่าเขา ฉันรู้ดีว่ามีเส้นทางบางๆแห่งความกลัวที่แบทแมนไม่กล้าก้าวข้าม
เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเสียหาย ฉันต้องบายพาสและจ่ายไฟที่เสาสัญญาณโดยตรง สวัสดีครับคุณเวน ครั้งนี้ให้ผมช่วยอะไรดี สลิงเหนี่ยวนำไฟฟ้าพร้อมใช้งานหรือยังใช้ได้เต็ม
มัน
100% แต่ผมไม่รับรองถ้าคุณใช้ดึงรถของคุณไปที่ด้านข้างของอาคาร คุณนี่รู้ใจ มันอยู่ในรายละเอียดงานครับคุณเวน แบทวิงกำลังไป เป้าหมายใหม่ รับลอกดึงพลังงานสูงสำหรับแบทโมบิล เอาว่ะจะได้เห็นแบทวิงแล้วมาดูซิว่ามันจะเท่เท่าแบทโมบิลไหม ไปกันเจ้าแบทโมบิล ลอกดึงพลังงานสูงใช้ดึงสิ่งกีดขวางและเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางที่มีน้ำหนักและขนาดใหญ่ส่งพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับกำลังสูงได้ เย้แบทบิงโคตรเท่ เอาเรื่อง แล้วคุณวางแผนจะเอารถขึ้นไปหลังคายังไง ไว้เป็นหน้าที่ผม
I'll improvise.
เครื่องยิงลอกดึงต้องยึดกับจุดปลอดภัยในการทำงานพอยึดได้แล้วที่เหลือก็แค่ถอยหลัง และได้โปรดระมัดระวังด้วยนะครับคุณเวน เธอหาไม่ได้อีกแล้ว อันนี้น่าจะยากหน่อยนะครับคุณลูเซียสฟ็อกพอดีผมเป็นคนมือหนัก <laughs> โอเค ไป ลุย โอ้โห กี่บาทวะนะค่าซ่อมบำรุง โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขออนุญาตตั้งหลักก่อน 1 2 3 เป๊ะเวอร์ เรียกศูนย์นี่คือฟอลคอน 5 พบเห็นผู้ก่อจลาจลกำลังก่อเหตุเขตคอตรอนเลิกกัน โอเค เสร็จแล้วก็ตั้งหลักไปเลย เอ้ย เลยไหมเนี่ย เอ้ย เกือบเลย โอเค ค่อยๆไป โอเค ค่อยๆกระดึบ ชึบ ไป 1 ไป 2 โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก เอาละ ต่อไปตรงนู้นสินะ ดึงรอก จุดยึดกับผนัง
The anchor point is secured to the wall.
ฉัน ไม่สามารถเคลื่อนย้าย มันได้โดยใช้แมทโมบิล
I can't move it using the Batmobile, but maybe it can hold the car's weight.
ได้แต่ บางทีมันอาจ จะรับน้ำหนักรถแทนได้ โอเค ถึงแล้ว โอราเคิ ลฉันกู้พลังงาน
Oracle, I've restored power to the radio antenna.
ให้เสาสัญญาณวิทยุแล้ว
เยี่ยมกำลังเชื่อมต่อแล้ว
ฉันเพิ่งได้คุยกับโรบิน คิดว่าคุณก็ควรเหมือนกัน
บรูซ คุณต้องให้ผมช่วย เราจะเจอสแกร์โครเร็วขึ้นถ้าช่วยกัน
สิ่งที่นายกำลังทำอยู่มัน
What you're working on is more important, Tim.
สำคัญกว่าทีม
คืนเดียวมารอได้ให้ผมช่วยเถอะ
ฉันจัดการ
I've got this under control.
มันได้
โอเค ฟังนะ พยายามคิดดูอีกครั้งก็แล้วกัน เราเป็นคู่หูกันจำได้ไหม
เขาแค่อยากจะช่วยคุณก็รู้ เสาสัญญาณพร้อม
Is the antenna ready?
หรือยังใช่ แต่เรายังต้องการไมโครเวฟทาวเวอร์เพื่อเปรียบเทียบการค้นพบตำแหน่งของสแกร์โครมีที่หนึ่งที่ฟอร์โคชิปปิ้งในคอร์ดัน ฉันจะ mark ตำแหน่งให้คุณ ขอบคุณโอราเคิล
Thanks, Oracle.
โอเค ไปไมโครเวฟทาวเวอร์ต่อสินะ เป้าหมายใหม่ใช้เสาสัญญาณที่ฟอลคอนชิปปิ้งยาร์ดเพื่อระบุตำแหน่งของสแกร์โค
ทั่วประเทศเฝ้าดูอยู่แบทแมน จากเมโทรโปลิสถึงคีตัน เรากำลังแสดงโชว์ให้พวกเขาได้ดู
อย่าลืมว่าเราต้องไปดูแพนกวินเขามีแผนบางอย่างพิเศษ เรากำลังเสียเวลาเปล่าเรามีอิสระที่จะเดินทางไปทั่วเมืองแต่เรากลับต้องมาติดคอยเฝ้าเสาอากาศอยู่เนี่ย คนของหุ่นไล่กาเฝ้าเสาอากาศอยู่ฉันต้องประเมิน
Scarecrow's men are guarding the antenna. I need to evaluate the threat and plan my attack.
ภัยคุกคามและวางแผนโจมตี ห้าทหารติดอาวุธครบมือถ้าฉันทำอะไรไม่ระวังเขา
5 soldiers, all armed.
จะฆ่าตัว
If I alert them, they'll kill the hostage.
ประกันอย่างแน่นอน ใช่แล้วแบบนั้นมันจะเกิดขึ้น ถ้าฉันแยกพวกมันได้ฉัน
If I can separate them, they'll be easier to take down.
คงจะจัดการ มันง่ายกว่า ฉันอยากเห็นเธอพูดแบบนั้นต่อหน้าเขา มีไผได้ยินบอมีคนอยู่ข้างนอกเฮ้ยฉันก็ได้ยินมีคนอยู่ข้างนอกนั่น เฮ้ยพวกนายสองคนออกไปดูดิ แล้วก็ล็อกประตูด้วยห้ามทำอะไรแปลกๆนะเข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับบอส โอเค ออกมาสองต้องจัดการให้สองคนนี้ก่อนสินะ เริ่มจากไอ้นี่คนแรกเลย เอาละ ชึบ ถึงแม้แบทแมนมันสิโผล่ออกมา เฮาก็มีกันสามคน มีอาวุธครบมือ เขาเร็วบ่ โอ้ยมันก็ส่ำนั่นละ อ้าว พูดอย่างนี้ เดี๋ยวได้รู้เรื่อง โอเค มีทหารอีก3 คนอยู่ข้างในพวก
Three more soldiers inside.
เขาคิดว่าอยู่
They think they're safe if they stick together.
ด้วยกันแล้วจะปลอดภัย ลูเซียสผมเจอปัญหาตัวประกัน
Lucius, I've got a hostage situation.
มีมือปืน 3 คนผมต้องการ
3 gunmen. I need to take them all out before they can react.
จัดการพวกมันให้หมดก่อนที่มันจะมีโอกาส ตอบโต้คุณพร้อม
Is it ready?
แผ่น
หรือยังยืดอยู่เหนือชั้นเกาะ MR4 คุณจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นตีแรงขึ้นและดูน่ากลัวยิ่งขึ้นในขณะที่ยังทำเช่นนั้นอยู่ ส่งมาเลยลูเซียส
Send it, Lucius, now.
ตอนนี้กำลังบินไปส่งครับคุณเวน เอาล่ะคุณเวน ให้ผมได้ทำการแนะนำ ชั้นด้านนอกและด้านในของบอดี้สูททำจากไทเทเนียมเคลือบ 3 ชั้น อยู่ระหว่างชั้นต่างๆ สิ่งนั้นน่าสนใจที่สุด เวนเทค MR Fluid จะแข็งตัวเพื่อตอบสนองการดูดซับแรงกระแทกได้ คุณจะเพิ่มความสามารถในการโจมตีและโต้กลับได้ดีขึ้น เกราะที่มีสถานะของเหลวยังมีความยืดหยุ่นมากกว่าเส้นใยที่คุณคุ้นเคยอีกด้วย คุณสามารถใช้ความคล่องแคล่วเพิ่มขึ้นนี้กำจัดศัตรูหลายต่อหลายคนได้อย่างรวดเร็ว และชุดนี้ก็ยังเข้ากับกลไกการดีดตัวของแม่เหล็กของแบทโมบิลเช่นกัน คุณจะเหาะออกไปอย่างกับกระสุนปืนใหญ่อีกด้วย พอพูดถึงสิ่งนี้แล้ว เครื่องยิงตะขอใหม่ที่จะดึงคุณขึ้นไปบนฟ้าอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องกังวลครับคุณเวน ชุดสามารถทนต่อแรงได้ โห ภาคนี้มันเท่จังวะ เท่ทุกอย่างเลยอะ รู้สึกยังไงบ้างครับคุณเวน ผมได้เปิดใช้งานโปรแกรมฝึกอบรม AR แล้ว หากคุณต้องการตรวจสอบการทำงานหรือแค่ลองใช้งานดูก็เชิญได้เลยครับ เปิดใช้งานการจำลองแล้ว
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
โอ้ย หมดสักที ไป ลุย มือปืน 3 คน
Three gunmen, one hostage.
ตัวประกัน 1 คน
Time to put this suit to the test.
ถึงเวลาที่ จะนำสูตรไปทดสอบ นั่นมันอะไรวะน่ะ บักฮานี่มันมี โทรศัพท์อีกเครื่องนึงได้จังไดอาจจะเอตัวเอง
The new suit is faster.
จัดไป 2 แล้วก็ตัวที่ 3 นี่ไง ปลอดภัยเหรอ <laughs> พวกเขาบอกว่าคุณเร็ว
โอ้พ
แต่ฉันไม่เคยเห็นใครสังหารคนติดอาวุธ 3 คนแบบนั้นเลย เหลือจะเชื่อ ตอน นี้คุณปลอดภัยแล้ว
You're safe now.
ผมจะให้คนมารับ
I'll send someone to pick you up.
คุณ ขอบคุณมาก บอกฉันสิว่าคุณจะพบไอ้สแกโคนั่น ไอ้สเลวนั่นต้องหยุดมันให้ได้ เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว ระดับแบทแมนซะอย่าง โอราเคิ ลฉันได้แนบ
Oracle, I've attached the uplink to the microwave tower.
uplink ไปที่หอ ไมโครเวฟแล้ว เยี่ยมเลย
Perfect.
ฉันโทรแจ้งตำรวจแบบไม่เปิดเผยตัวตนไป
I made an anonymous call to GCPD.
แล้วพวกเขา
They're gonna send someone to pick up the hostage.
จะส่งคนมารับตัวประกัน มา เลย มาเลย
Come on, come on, connect.
มาสิ ว่า แต่ฉันชอบชุดของคุณจังเลยนะ
Love the suit, by the way.
โอเค
Okay, both towers are fully online.
หอคอย ทั้งสอง แหกออนไลน์เต็มรูปแบบ แล้วเวลาหาสแกร์โค
Time to find Scarecrow.
ฉันจำเป็นต้องใช้เสาอากาศทั้งสองเพื่อระบุ
I need to use both antennas to identify the micro and radio wave frequencies across Gotham.
ความถี่ของคลื่นไมโครเวฟและคลื่นวิทยุทั่วทั้งเมืองกอตแธม
If I can find both frequencies at the same location,
ถ้าฉันสามารถหา ความถี่ทั้งสองได้ในสถานที่ เดียวกันฉันจะรู้ว่า
I'll know where Scarecrow is manufacturing his toxin.
หุ่นไล่กาผลิตสารพิษของเขาไว้ที่ไหน อ๋อ แปลว่าเราต้องเอาสัญญาณวิทยุกับสัญญาณไมโครเวฟให้มันตรงกันและดูว่าสัญญาณตรงไหนแรงที่สุดสินะ โอเค อ่าฮ่าแกไม่รอดแน่ คนอีสานคลื่นวิทยุและคลื่น
The radio and microwave frequencies point to Ace Chemicals.
ไมโครเวฟชี้ไปยังโรงงาน ACE Chemical นั่นคือที่ที่สแกโครผลิตสารพิษ
That's where Scarecrow's producing the toxin.
จิม
Jim, I've traced the fear toxin to Ace Chemicals.
ต้นตอ ของสารพิษมา จาก ACE Chemical นั่นแหละที่ที่เราพบหุ่นไล่กาไปไม่ได้
That's where we'll find Scarecrow. เป็น
ผมมีทีมงานอยู่ที่นั่นตั้งแต่เริ่มการอพยพแล้ว ตามที่คุณขอไว้เลยครับคงจะ
ครับ
Crane must have bought them off.
จ่ายเงินให้พวกเขาหรือไม่ก็แย่กว่านั้น
Or worse.
ผมอยู่แถวนั้นพอดี ผมจะรวบรวมลูกน้องของผมไปที่นั่น รอผมก่อน
Hold off until I get there, Jim.
นะจิมผมกำลัง ไป
I'm on my way.
เอาละ มี ข่าวจากข้างในไหม
Any word from inside?
ไม่มีเลย
Nothing.
เราคิดว่าทีมของ
We think there's a skeleton crew left in there, but they're not responding and the facility's locked down.
เรายังอยู่ข้าง ในนั้นแต่พวกเขาไม่ตอบรับ อะไรเลย โรงงานก็ปิดตายถ้าพวกเขา
If they're still alive, I'll find them.
ยังมีชีวิต อยู่ผมจะหาตัวพวกเขาพวกเขาต้องบอกได้ว่าสแกร์
They should be able to tell us what Scarecrow's up to.
โคอยู่ที่ไหน เชี่ยอะไรเนี่ย
What the hell?
เร็วเข้าไปเร็ว เร็วเข้า ไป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  หาที่กำบัง ได้เวลาตายของแกแล้วไอ้แก่
เขาไม่กลัวความตายหรอก คอยกันให้เขาอยู่ห่างจากเอสคอมิคอลเอาไว้ แล้วนายจะได้ล้างแค้นในไม่ช้า
มันต้องจบคืนนี้ นั่นเพื่อนคุณเหรอ
Friend of yours?
รออยู่ที่นี่
Stay here,
ผมจะไปหาคำตอบ
and I'll go find out.
เป้าหมายใหม่ หยุดสแกร์โคจากการระเบิดเฟียร์ท็อกซิน